สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันไหว้นะคะ วันตรุษจีน วันนี้นะคะเรามีนัดกับพี่สาวว่าจะไปกินหมูย่างกันนะคะ อันนี้เราก็ต้องมาแวะบ้านก่อนนะคะ เพราะว่า กว่าจะเข้าบ้านก็ดึกนะคะ ก็จะเอาข้าวมาให้น้องส้มกันก่อนนะคะ อันนี้แฟนเขาก็เพิ่งเลิกงานมานะคะ เขาก็จะกลับมาอาบน้ำที่บ้านก่อน ทางเข้าบ้านเราก็ไม่ลึกนะคะ ถ้าขับรถจริงๆ
ไปไหนล่ะลูกชายมาแล้ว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 นะ อ่านี่แม่เอาข้าวมาให้ แม่จะออกไปข้างนอกแม่เอาข้าวมาให้นะ มาเร็วมาเร็ว มาลูกมา ติดคอค่อยๆกิน มากินข้าวแม่จะไปข้างนอกไม่ได้กินนะนี่
ผมก็จะไปไล่ให้แล้วมันหมดมันหมด มันหมด
หลังจากให้ข้าวน้องส้มแล้วนะคะ ก็แฟนก็อาบน้ำเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะไปคลองลังกันนะคะ อันนี้นะคะก็ไปตรงที่ร้านที่เราจะไปอยู่ใหม่นั่นแหละนะคะ ร้านเราจะย้ายเร็วขึ้นกว่าเดิมที่กำหนดว่าจะย้ายเมษานะคะ ก็คือ เราจะย้ายเร็วขึ้นหนึ่งเดือน ก็คือย้าย หนึ่งมีนานะคะ ทางไปก็ยี่สิบกิโลเหมือนที่เคยบอกนะคะ ไม่ไกลมากเพราะว่าแฟนเขาก็เที่ยว ทำงานโรงงานขับรถไปกลับทุกวันนะคะ เนี่ยป้ายร้านทองข้างหน้าเนี่ยคือทางไปร้านเรานะคะ ต้องไปยูเทิร์นรถกลับมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เลี้ยวเข้ามาก็ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราเป็นเจ้ามือเองนะคะ ก็คือชวนพี่ๆไปกิน หมูย่างนะคะ จะเป็นคนเลี้ยงเขานะคะ ก็จะมีพี่สองคนนะคะ พี่สาวสองคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคน
มือตรงขาผือ มือตรงครับ นั่งฉันกู
ไปไหน ไปไหน จะไปแล้วเหรอ
ฉันบอกให้แกเฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน
ไป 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 ไปเลย
มันบอกละ
ไปเลย ไปรองเท้า
อยากไปเลยอยากจะ
มาขึ้นกับแขวมาแขวพาขึ้นมา มานี่นั่งนี่มา มาได้ มา
แก้ผล
นี่ไว้บนรถ
ฮัลโหล
เอาแต่เล่นไปก็เล่นไป
ไอ้ไอ้ร้านน่ะไม่อะไรหรอกขอแค่ได้ขี่มอไซค์ไป
ไข่มุกจะไปไหน ฮะ
เออ
จะไปไหน
หันตอนไปขึ้นรถเอาหน้ามันขับ
ไข่มุกจะไปไหน
ไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเห็นยายบ้าง
กูแห่งหยานมันโวยวาย
กูมาการคุ้มโทนสีแดงของงาน
ไข่มุกจะไปไหนคะ
ไม่โวยหรอก
สามสอง คน
ไหนดูนันนี่เนี่ยนันจะพาไปไหนถามนันสิ
วันอะไรละอ้าวข้างหน้าคือเป็นจัง
นันจะพาไปไหนคะ
เออเขาสีดำตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมหมายถึงเจ้าสามคนน่ะแดงจ้ะ
ตานันจะพาไปไหนคะ
เขาไม่แดงนะเขาชมพู
ถามตานันนี่ ยุงว่ะยุงเต็มรถ
เต็มรถแกเลย
ตานันตานันจะพาหนูไปไหนคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกผมหน่อยนะผากมัน
อะไร
เอา
ไหนล่ะ
แล้วหนูคือได้ส่งน่ะ
มัดขึ้นจุงหลัง
รถหนักใช่ไหม
โอ้ตื่นมาที่แรกเหมือนกัน
อันนี้คนหมัดไหก็ได้ส่งนั้นลูกมัน
ไอ้ตัวใหญ่นะ
หนูคือได้ส่งอยู่เอาคือจ่วยแต่ แห้งกว่าทั้งนั้นเมื่อทั้งนั้นแต่ได้หลายกว่า
บายบายเลยบายกล่อง
แต่ว่าเขาก็ยังไม่
บาย
ของดอง
ผู้เก็บเศษผู้เก็บเศษกี่ได้ออกจากหัว
บายบา ย
ก็มาถึงร้านเรียบร้อยนะคะ เคยมากินตั้งแต่หัวละร้อยเก้าเก้าตอนนี้ก็ขึ้นสองร้อยห้าเก้าแล้วนะคะ หลังจากโควิด อันนี้ก็ผู้บ่าวนะคะ อันนี้น้องเขยเนี่ยน้องสาว ส่วนคู่นี้ก็พี่สาวนะคะ อันนี้ก็พี่สาวคนกลาง อันนี้ก็น้องไข่มุก